เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปส.ป.ก.พี่ ไปเปลี่ยนส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงส.ป.ก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลย เข้าไปที่เว็บไซต์ของส.ป.ก. แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของส.ป.ก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ในช่วงนี้ทีมงานเรามักจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ เรื่องราวของการสร้างงานสร้างอาชีพ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วสามารถเป็นงานเป็นอาชีพได้ ในช่วงนี้เลยค่ะ มหาชน SHOTเด็ดมีให้คุณผู้ชมได้ติดตาม คุณผู้ชมคะตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่ Timethai Craft&Cafe นะคะบรรยากาศสบายสบายนะคะ มีแมกไม้ต่างๆ ร่มรื่นมากๆที่นี่มีทั้งอาหารอร่อย แล้วก็เครื่องดื่มดีๆด้วย และแน่นอนมาถึงที่นี่ก็ต้องพามารู้จักกับเจ้าของของเขานะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณเบียร์แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหที่นี่ร่มรื่นมากๆเลย
ครับผม
อยากให้คุณเบียร์เล่าให้คุณผู้ชมของเราได้ฟังนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของการทำ Timethai Craft&Cafe มันเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ครับ ได้ครับก็คือจุดเริ่มต้นของการทำร้านนะครับเนื่องจากเราได้เห็นพื้นที่แล้วก็ได้เห็นตัวบ้านทรงไทยนะครับแล้วเราก็เลยมองเห็นถึงศักยภาพของตัวพื้นที่แล้วก็มองว่าตรงเนี้ยเป็นเขตชุมชนใกล้ลำคลอง
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่กว้างสามารถพัฒนาพื้นที่ที่จะทำร้านได้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำร้านครับ
ค่ะ คือที่นี่นะคะคุณผู้ชมต้นไม้เยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็เรือนไทยก็สวยมาก
ใช่ครับ
เราเข้ามาทราบว่าตัวคุณเบียร์เอง แล้วก็เพื่อนๆเองเนี่ย
ครับ
ทำเกี่ยวกับด้านการออกแบบอยู่แล้ว
ครับผม
แต่เอ๊ะแล้วเรื่องอาหารมันมาเกี่ยวเนื่องกับสถานที่ได้ยังไงคะ
ในส่วนของเรื่องอาหารนะครับคือผมเคยทำร้านอาหารมาก่อนแล้วก็ในสูตรของอาหารต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นสูตรอาหารของคุณยายซึ่งคุณยายเคยทำงานอยู่ในวังบริพัตรครับ
ค่ะ อานะคะรสมือชาววังไม่ธรรมดาแต่อาหารที่นี่คุณผู้ชมค่ะเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูหลักนะคะเป็น
ครับ
signature ที่หลายคนมาที่นี่แล้วอยากแนะนำให้ได้ลองชิมมันมีเมนูอะไรบ้างคะ
ครับ เป็นผัดไทยกับข้าวคลุกกะปิครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ผัดไทยมีความพิเศษยังไงคะ
ผัดไทยของเราเนี่ยเราจะใช้น้ำซอสที่ปรุงโดยที่ไม่ได้ใส่ตัวซอสที่เป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ ตัวน้ำซอสของเราเนี่ยเราจะเคี่ยวแค่2ส่วน ที่เหลือเราก็จะเติมเป็นการเติมส่วนผสม
ค่ะ อา
ลงไปต่างหากจะอาจจะต่างจากบางที่เพราะว่าบางที่อาจจะมีการปรุงสำเร็จโดยใส่ ingredient ทั้งหมดลงไปเลยแต่ของเราก็คือใส่ทีละส่วนครับ
ค่ะ นะเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเด็ดยังไงต้องมาชิมนอกเหนือจากนี้ยังมีข้าวคลุกกะปิซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารไทยโบราณที่มีเครื่องเคียงเยอะมากอันนี้พิเศษยังไงคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ ในส่วนของตัวกะปิเนี่ยของเราเนี่ยเอาเข้ามาจากทางใต้โดยตรงเป็นกะปิเคยซึ่งไม่มีความเค็มโดดแล้วก็จะมีความหวานนิดหน่อย
ค่ะ
ตัวเนี้ยครับมันก็จะช่วยชูรสของข้าวแล้วก็บวกกับเครื่อง
ค่ะ
ที่มีผักแล้วก็มีพวกหมูหวานกุ้งแห้งต่างๆครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะต่างจากที่อื่นนิดหนึ่ง
เขายังมีเมนูอาหารอื่นๆอีกมากมายนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามาที่นี่เนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นไม่แพ้ที่อื่นเรียกว่าโดดเด่นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองใช้คำนี้ดีกว่านั่นก็คือเครื่องดื่มอย่างที่เห็นตัวเนี้ยมีความพิเศษยังไงคะอันนี้คืออะไรคะ
ครับ ตัวนี้เป็นชาไทยมะพร้าวนมสดครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวแล้วก็มีส่วนผสมของกะทิครับซึ่งเป็นกะทิตัวนี้จะเป็นกะทิคั้นสด
อา ค่ะ กว่าจะได้เป็นเครื่องดื่มตัวนี้มาต้องแบบโอ้โฮลองพัฒนาสูตรกันนานไหมคะ
ใช่ครับ ลองไปเยอะเหมือนกันครับพัฒนาสูตรไปหลายแก้วเหมือนกัน
หลายแก้วนะคะจนได้เป็นแก้วที่ใช่
ใช่ ใช่ครับใช่
สำหรับ Timethai Craft&Cafe
ครับ
ส่วนสายกาแฟที่นี่กาแฟทราบว่าโอ้เราใช้กาแฟไทย
ใช่ครับเป็นกาแฟจากทางภาคเหนือครับเป็นจากทางเชียงรายครับ
ค่ะ อา
แล้วก็อาจจะมีจากทางเพื่อนบ้านนิดหน่อยซึ่งจะเป็นทางประเทศลาวครับ
ค่ะแล้วกาแฟที่นี่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่ามีการเอาวัตถุดิบ ที่เป็นวัตถุดิบไทยๆมาใส่แล้วใส่อะไรลงไปบ้าง
ครับ ครับ มันจะมีในส่วนผสมต่างๆอาจจะเป็น
สมมุติว่าถ้าไม่ใช่อเมริกาโน่ไม่ใช่กาแฟดำ
ครับ
กาแฟสายน้ำเชื่อมมันมีอะไรบ้างคะ
กาแฟสายน้ำเชื่อมเหรอครับคือถ้าเกิดเป็นจริงๆเอาเป็นอเมริกาโน่น้ำตาลสดอันเนี้ยผมก็แนะนำ
อันนี้เด็ดมากเลยใช้น้ำตาลสด
ใช่อันนี้ก็จะเป็น ใช่ครับก็จะเป็นการฟิวชันของน้ำตาลสดนี่ก็จะเป็นดึงเอกลักษณ์ไทยๆออกมา
ค่ะ เออ คือกลิ่นมันก็จะแบบหอมๆเหมือนน้ำตาลสด
ใช่ครับจะมีความหอมหอมไหม้ของน้ำตาลสด
นี่ค่ะคุณผู้ชมใครสายกาแฟห้ามพลาดเลยแต่ว่าที่นี่นะคะเป็นบ้านเรือนไทยสวยต้นไม้เยอะนะคะอยู่ในสวนร่มรื่นมากๆกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เห็นว่าหลายคน
ครับ ครับ
แชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากก็คือกิจกรรมที่เป็นงานอาร์ตงานศิลปะเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเหมือนกับ
ครับ ครับ
Timethai Craft เนาะ
ใช่ครับ
คราฟนี่เรามีอะไรบ้างคะ
ตัว craft นะครับตอนนี้จะมีเป็นการ paint ภาพนะครับเป็น paint ภาพแล้วก็ paint กระถางเป็นกระถางดินเผาครับมีอยู่2 อย่างครับ
อืม ค่ะอันนี้คือมาทำได้ทุกวันไหมคะ
มาทำได้ทุกวันครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มครับของวันธรรมดา ส่วนถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดถึง
ค่ะ
3 ทุ่มทุกวันครับ
โอ้ที่จอดรถ
ที่จอดรถกว้างขวางครับ
มี นะคะ
สามารถนั่งเรือเข้ามาได้ในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ
โอ้ถ้านั่งเรือนี้เรามาจากทางฝั่งไหนยังไงคะ
ถ้านั่งเรือมานะครับจะต้องแนะนำว่าไปจอดที่วัดแพรกสามารถ search ใน Google Map ได้เลยก็คือวัดแพรกแล้วก็ไปจอดรถในลานจอดรถของวัดเองก็กว้างขวางเหมือนกันครับ
อา ค่ะเราจะได้ชมบรรยากาศสองฝั่งคลองวิถีไทยนะคะเรียกได้ว่าให้ความร่ม่รื่นแล้วก็มาแบบทานอาหารอร่อยๆกาแฟดีๆที่นี่เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเบียร์ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่กำลังชมปักหมุดจุดเกษตรอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ ใช ครับ ได้ครับ ก็อยากเชิญชวนให้มาร้าน Timethai Craft&Cafe นะครับเรามีทั้งอาหารเครื่องดื่มและขนมงานคราฟต์ต่างๆมาชมบรรยากาศ feel บ้านทรงไทยแล้วก็อนุรักษ์บ้านเก่าครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราได้ความรู้นะคะได้ที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นที่เรียบร้อยคงจะต้องขอไปทานอาหารดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆของที่ร้านนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบียร์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในช่วงมหาชน SHOTเด็ดแบบนี้ด้วยนะคะตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าอะไรอยู่ในกระแสอะไรที่กำลังได้รับความสนใจช่วงหน้าติดตามกันกระแสอินไซต์ค่ะ